เรื่องเล่าสุดหลอนจากกระทู้พันทิปตอน ดอกแก้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากลุงมานพเพื่อนรุ่นพี่ของพ่อเรา แกเพิ่งกลับมาจากพิษณุโลกหลังจากเกษียณอายุราชการเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งบ้านของลุงมานพอยู่ติดกับบ้านของเรา แกเคยมีภรรยาแต่ไม่มีลูก ภรรยาแกเสียไปได้2 ปีแล้ว เมื่ออยู่ตัวคนเดียวก็เลยคิดว่ากลับมาอยู่ที่บ้านเกิดจะดีกว่า อย่างน้อยก็มีญาติญาติอยู่ใกล้กันจะได้คอยช่วยเหลือแกได้ หลังจากจัดแจงข้าวของทุกอย่างในบ้านเสร็จ แกก็เดินถือขวดสุรายี่ห้อโปรดของพ่อเรา มาเป็นของฝากให้กับพ่อ และก็ถือโอกาสฝากท้องที่บ้านเราซะเลย โดยมีแม่เราทำกับข้าวและกลับแกล้มไว้ให้ ลุงมานพแกจะชอบถามเรื่องงานของเรากับเรื่องเรียนของน้องชายเราตลอด เราสองคนพี่น้องก็รับรู้ได้ถึงความเอ็นดูของลุงมานพเสมอ ด้วยความที่แกเดินทางบ่อย เวลาที่แกมาเยี่ยมพ่อเรา แกก็จะมีเรื่องเล่ามาเล่ามากมาย มาเล่าให้เรากับน้องชายฟังบ่อยๆ ครั้งนี้ก็เหมือนกันกับทุกครั้ง แต่จะแตกต่างก็ตรงที่ในเรื่องเล่าครั้งนี้มีพ่อของเราอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ลุงมานพเล่าว่า สมัยก่อนตอนที่พ่อกับลุงมานพเพิ่งแตกหนุ่มวัย 15-16 ปี ด้วยความที่บ้านอยู่ติดกับคลอง ซึ่งเป็นคลองค่อนข้างใหญ่ สมัยนั้นคนสัญจรทางเรือเยอะ ที่บ้านเราปู่ก็จะทำศาลาท่าน้ำไว้ ซึ่งก็คือศาลาที่พวกเรากำลังนั่งคุยกันอยู่ตอนนี้ ลุงมานพบอกว่าแต่ก่อนตรงใกล้ๆศาลาท่าน้ำนี้ จะมีต้นมะยมอยู่2 ต้น ซึ่งย่าจะชอบให้ลุงมานพกับพ่อของเรามาเก็บไปกินกับพริกเกลือบ่อยๆ เราก็เลยหันไปมองรอบๆ ลุงมานพเลยบอกว่า แต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว กลายเป็นต้นดอกแก้วหอมๆหมดแล้ว น้องเราทำหน้าสงสัยกำลังจะถามลุงมานพแต่แกก็พูดออกมาก่อน ว่ามันมีประวัตินะสิ ก่อนจะหันไปหาพ่อเรา แล้วก็ถามว่าเรื่องนี้เล่าได้ไหม พ่อก็พยักหน้า แล้วก็พูดว่าเล่าไปเถอะ เด็กๆโตกันหมดแล้ว คงไม่กลัวแล้วล่ะ ตอนนั้นยิ่งได้ยินพ่อพูดยิ่งตื่นเต้นกันใหญ่ ว่าที่บ้านเรามีเรื่องราวที่เราไม่รู้จริงๆหรือ ลุงมานพถามว่าพวกเรารู้ใช่ไหมว่าพ่อของพวกเรามีพี่สาวอยู่หนึ่งคน พวกเราก็พยักหน้า พ่อเคยเล่าให้ฟังว่า ปู่กับย่าอยู่กินกันมานานมากแต่ก็ไม่มีลูกสักที ประจวบกับย่าซึ่งตอนนั้นเป็นพยาบาล ได้รู้จักกับคนไข้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นโรคฝีในท้องอาการค่อนข้างหนัก เธอมีลูกเล็กอายุได้3 ขวบอยู่กันตามลำพัง2 คนแม่ลูกเพราะว่าสามีทิ้งไป เธอทราบดีว่าเธอคงอยู่ได้ไม่นาน จึงปรึกษากับเพื่อนพยาบาลของย่า ว่าจะทำอย่างไรกับลูกสาวดี มีที่ไหนรับสงเคราะห์เด็กหญิงบ้างไหม พอย่าทราบเรื่องก็เลยบอกว่าถ้าเธอมีความประสงค์อย่างนั้นฉันขอรับเลี้ยงเด็กหญิงคนนี้เอง จากนั้นไม่นานหญิงคนนั้นก็เสีย ย่าก็รับเด็กหญิงคนนี้มาเลี้ยงด้วยความรักเหมือนลูกแท้ๆ โดยตั้งชื่อให้ใหม่ว่าดอกแก้ว เพราะว่าย่าชื่อมะลิจะได้เป็นชื่อของดอกไม้เหมือนกัน ผ่านไปได้ปีกว่า ย่าก็ท้องพ่อของเรา ย่าชอบล้อพ่อว่าพ่อเราเป็นลูกอิจฉาตลอด พ่อเราจึงห่างจากพี่สาวประมาณ4 ปี เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อพ่อของเราอายุได้15พี่สาวของพ่อก็เกือบเกือบ20คือโตเป็นสาวแล้ว ด้วยความที่หน้าตาของป้าดอกแก้วพี่สาวของพ่อเรานั้นสะสวยผิวพรรณขาวใส ผิดกับพ่อของเราที่ผิวออกดำแดง ปู่กับย่าเลยห่วงมาก ตอนแรกย่าก็อยากให้เรียนหนังสือสูงๆจะได้รับราชการเพราะเป็นอาชีพที่คนสมัยนั้นมองว่ามั่นคง แต่ป้าดอกแก้วนั้นหัวไม่ดีเลยแล้วก็ไม่ชอบการเรียนเอามากๆจึงทำให้เรียนแค่ป.4 พออ่านออกเขียนได้เท่านั้น ด้วยความสวยป้าดอกแก้วจึงถูกชักชวนให้ไปประกวดเทพีต่างๆอยู่บ่อยครั้ง คนแถวนี้เขาโจทย์ขานกันไปทั่ว ว่าลูกสาวบ้านนี้สวยนัก ยิ่งเวลาพายเรือเอาขนมหวานไปขายที่ตลาดตอนเช้าๆ ผ่านท่าน้ำบ้านไหน หนุ่มๆก็ส่งเสียงแซวเสมอ จนพ่อเราต้องนั่งทำคิ้วขมวดบึ้งตึงใส่เป็นประจำ ด้วยความห่วงพี่สาว สมัยก่อนตอนที่ถนนยังไม่ได้มีมากมาย บ้านเราเข้าออกทางเรือจะสะดวกกว่า เพราะถ้าเดินเลาะไปตามทางเพื่อไปถึงถนนใหญ่จะใช้เวลานานมาก ท่าน้ำที่บ้านเราก็ไม่ได้มีรั้วกั้น และห่างจากตัวบ้านประมาณหนึ่ง ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ใช้ด้วย บ้างก็มารอเรือเม บ้างก็มารอเรือขายของ บางทีก็มีเรือเอี้ยมจุนเรือเร่ขายสินค้าที่ล่องเรือมาจะเข้าพระนคร มาขอผูกเรือนอนตอนมืดๆก็มี แต่เดี๋ยวนี้พ่อเราปลูกบ้านใหม่ให้ขยับเข้ามาใกล้ท่าน้ำแล้วก็ทำรั้วกั้น ประกอบกับสมัยนี้มีถนนหนทางเยอะแล้วจึงไม่มีใครขอใช้ท่าน้ำนี้แล้ว ลุงมานพเล่าต่อว่าตอนนั้นมีคนมาจีบป้าดอกแก้วเยอะมากโดยใช้ข้ออ้างว่าพายเรือมาขอพักที่ศาลาบ่อยๆ แล้วก็จะชะเง้อหาป้าดอกแก้วแบบว่าไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรเห็นแค่หลังคาก็ชื่นใจ ลุงมานพกับพ่อเราก็ต้องคอยเป็นไม้กันหมาตามที่ปู่สั่งประจำ จนวันหนึ่งตอนเช้าป้าดอกแก้วจะเอาขนมไปขายที่ตลาดและพายเรือแวะส่งพ่อเราไปโรงเรียนที่ท่าน้ำใกล้ตลาดเพื่อรอต่อรถประจำทาง พอพ่อเราขึ้นรถไปแล้ว ลุงมานพถึงเพิ่งจะมาถึงเลยทำให้แกตกรถเที่ยวนั้น และต้องรอรถเที่ยวต่อไป ลุงมานพก็เลยเดินไปที่แผงขายขนมของพี่ดอกแก้วคนสวย กะว่าจะนั่งเล่นรอรถและช่วยขายของแลกกับขนมใส่ไส้สักห่อสองห่อ แต่ยังเดินไปไม่ถึงแผงขายขนมของพี่ดอกแก้วเลย ก็ได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวาย เป็นเสียงผู้หญิงสาวคนหนึ่งตะโกนด่าใครสักคนว่าไปยุ่งกับผัวเขา ด่าแบบสาดเสียเทเสียแทบไม่เว้นวรรคให้หายใจหายคอเลยทีเดียว แล้วก็มีเสียงคุ้นๆโต้กลับมาว่าอย่ามาใส่ร้ายนะฉันไม่เคยยุ่งกับใคร เสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือเสียงของพี่ดอกแก้วนั่นเอง แล้วก็เกือบจะมีการลงไม้ลงมือกัน แต่ดีที่คนแถวนั้นมาช่วยห้าม รวมทั้งตัวลุงมานพด้วย ลุงมานพก็เลยถามว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไร ป้าดอกแก้วก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าผัวของผู้หญิงคนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกัน มีผู้ชายมาจีบพี่เยอะแยะนี่ขนาดไม่เคยตอบรับไมตรีจากใคร ยังวุ่นวายขนาดนี้เลย และขอให้ลุงมานพอย่าบอกพ่อแก ซึ่งนั่นก็คือปู่ของเรานั่นเอง แต่ความลับมันไม่มีในโลก คำคนนินทาปากต่อปากก็เข้าหูปู่กับย่าจนได้ ป้าดอกแก้วก็โดนดุใหญ่และโดนห้ามไม่ให้ไปขายของอีก พ่อเราเล่าต่ออีกว่า จริงๆป้าดอกแก้วแกมีคนรักที่แอบคบหากันอยู่แล้วเป็นหนุ่มพ่อค้าเรือเร่หน้าตาหล่ออย่างกับพระเอกหนังที่ชอบมาขอผูกเรือที่ท่าน้ำบ้านเรานี่แหละ แกแอบมานั่งพอดรักกันในเรือของชายหนุ่มคนนั้นบ่อยๆ พ่อกับลุงมานพก็เคยเห็นหลายครั้ง แต่ป้าดอกแก้วขอร้องไว้พ่อก็เลยไม่อยากยุ่งพ่อดูท่าทางแล้วผู้ชายคนนี้ก็ดูซื่อๆดี ได้แต่คิดว่าสักวันเขาคงมาสู่ขอกันเป็นเรื่องเป็นราว จนวันหนึ่ง จู่ๆหญิงสาวคนที่เคยทะเลาะกับป้าดอกแก้วก็มาหาปู่เราที่บ้าน แล้วก็เอาข้าวของมาให้หลายอย่าง โดยบอกว่าเขามาขอโทษที่เข้าใจผิดเรื่องผัวของเขา ซึ่งจริงๆป้าดอกแก้วก็ไม่ได้ถือสาอะไรแล้ว ปู่ก็รับคำขอโทษและรับของฝากที่หญิงคนนั้นนำมาให้ มีทั้งของกินของใช้หลายอย่าง แต่พอคล้อยหลังปู่ก็บอกให้เอาไปทิ้งให้หมดบอกว่ารู้สึกไม่ไว้ใจหญิงสาวคนนี้เลย ดูหูตาหลุกหลิกไม่น่าไว้ใจ แต่ป้าดอกแก้วเกิดเสียดายเลยเก็บของเอาไว้ ด้วยความคิดว่าปู่คิดมากเกินไป เขามาขอโทษนั่นก็แปลว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขาผิดจริงๆ ป้าดอกแก้วยังเอาน้ำอบมาให้พ่อดูเลยว่า จะเอาไว้ใช้เองมันหอมมาก และตัวพ่อเองก็มองว่ามันหอมดีจริงๆนั่นแหละ ตอนเช้าป้าดอกแก้วก็เอาน้ำอบนั้นมาแปะๆตรงที่ต้นคอ กลิ่นหอมฟุ้งไปหมด พอวันนี้จะมีงานวัด แกว่าเดี๋ยวเอาขนมไปส่งเขาเสร็จแกจะแอบไปเที่ยวกับคู่รักของแก ให้พ่อบอกปู่ว่าแกจะกลับค่ำๆหน่อยไม่ต้องเป็นห่วง แต่ยังไม่ทันจะพ้นชานบ้านแกก็เป็นลมล้มลงแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยดีที่ลุงมานพมาชวนพ่อไปเที่ยวพอดีเลยคว้าตัวแกไว้ได้ทัน ไม่งั้นคงตกบันไดเป็นแน่ จากวันนั้นป้าดอกแก้วก็ล้มป่วยลงแบบไม่ทราบสาเหตุ เดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดท้อง ใครเข้าใกล้ก็กลัวร้องเอะอะไม่เป็นภาษา และที่สำคัญ อยู่ๆแกก็ท้องโตขึ้นมาเหมือนคนท้อง แต่พอไปหาหมอตรวจหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ท้องจริงๆ ปู่ก็จนปัญญาสงสารลูกสาวจับใจ เพื่อนบ้านใกล้ๆก็คุยกันบอกว่าดอกแก้วน่าจะโดนผีเข้าหรือเปล่า หรือไม่ก็คงโดนคุณไสย ปู่กับย่าก็เลยพาป้าดอกแก้วไปหาพระ พาไปรดน้ำมนต์แต่ก็ไม่เป็นผล นับวันยิ่งอาการแย่ลง ผิวที่ขาวสวยก็คล้ำลงอย่างเห็นได้ชัด ตัวก็ผอมแห้งเพราะกินอะไรไม่ค่อยได้ แต่พุงนี่สิดันโตขึ้น ตอนนั้นบ้านพ่อเป็นทุกข์มาก มีวันหนึ่งพ่อหนุ่มเรือเร่คนรักของป้าดอกแก้วขอขึ้นมาเยี่ยมที่บ้าน แต่ปู่ก็ไม่ให้เข้าบ้าน ปู่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น พ่อบอกว่าป้าดอกแก้วได้แต่ชะเง้อมองคนรักอยู่ไกลๆ จนสายๆของอีกวัน หลวงพ่อท่านก็มาเยี่ยมและพาใครคนหนึ่งมาด้วย หลวงพ่อท่านบอกว่า เรื่องทางโลกยุ่งมากก็ไม่ดี ให้ปู่คุยกับคนที่หลวงพ่อพามาจะดีกว่า จากนั้นหลวงพ่อท่านก็ลงเรือกลับไปทันที พ่อกำลังจะพาชายคนนั้นขึ้นบ้าน จู่ๆชายสูงวัยคนนั้นก็เดินไปที่ต้นมะยมตรงศาลาท่าน้ำ ท่านให้ลูกศิษย์ที่มาด้วยขุดดูรอบๆต้นมะยม ขุดอยู่นานมาก แล้วก็เจอห่อผ้า เหมือนเป็นผ้าถุงขาดๆมีคราบฤดู หรือประจำเดือนติดอยู่ ข้างในมันมีของหลายอย่างมัดรวมๆกัน แล้วเหมือนจะมีหยดน้ำตาเทียนห่อหุ้มไว้อีกที พ่อเองก็มองไม่ค่อยถนัด เลยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร รู้แต่ว่ามันไม่ดีแน่นอน ชายแก่คนนั้นได้แต่มองแล้วก็ส่ายหน้า บอกว่าของนี้มันแรงมากๆ เป็นของต่ำ ใครโดนเข้าไปน่าจะช่วยได้ยาก ยังไม่ทันขาดคำ พ่อก็ได้ยินเสียงย่าตะโกนเรียกปู่ให้ขึ้นไปบนบ้าน ลูกแย่แล้ว ทุกคนเลยรีบขึ้นไป แต่ไม่ทันเสียแล้วป้าดอกแก้วหมดลมอยู่ในอ้อมกอดของย่า ย่าร้องไห้โฮแทบเสียสติ ถึงไม่ได้คลอดมาเองแต่ก็รักสุดหัวใจ ปู่ได้แต่ยืนตัวสั่นด้วยความเสียใจ ผสมกับความโกรธ เมื่อรู้ว่าลูกสาวโดนคนทำของใส่จริงๆ ชายแก่บอกว่าให้ย่าวางร่างของลูกสาวลง แล้วให้ลูกศิษย์แกตั้งโต๊ะทำพิธี แกบอกกับปู่ว่าต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ เพื่อให้วิญญาณของป้าดอกแก้วสู่สุคติ ไม่กลายเป็นทาสภูตผีพวกอวิชชาทั้งหลายที่ใครสักคนส่งมา และจะทำพิธีส่งของกลับให้ไอ้อีที่มันส่งของพวกนี้มาด้วย ตอนนี้พ่อกับลุงมานพได้แต่ยืนร้องไห้กับการจากไปของพี่สาวจนทำอะไรไม่ถูก จำไม่ได้ว่าชายแก่คนนั้นทำอะไรบ้าง แต่ที่แปลกก็คือ ระหว่างที่ชายแก่คนดังกล่าวกำลังบริกรรมคาถา มีลมพัดมาอย่างแรง พร้อมด้วยอีกา มาจากไหนก็ไม่รู้ บินวนอยู่รอบหลังคาบ้าน ส่งเสียงร้องกากา ดังสนั่นต่อเนื่องเป็นเวลานาน และที่สำคัญก็คือ ท้องของป้าดอกแก้วที่ป่องๆอยู่ ก็ค่อยๆยุบลงอย่างเห็นได้ชัด สร้างความประหลาดใจแก่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมาก ว่าก็ว่าเกิดมาไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ พ่อนี่ถึงกับอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก พอชายแก่ทำพิธีเสร็จ แกก็บอกแค่ว่า แกช่วยได้แค่นี้ พ่อได้ยินแกคุยกับปู่ว่า ลูกสาวผู้ใหญ่เขาหมดกรรมแล้ว อายุไขเขามีแค่นี้ ปู่จะให้เงินเขา แต่เขาไม่เอา แล้วก็เดินทางกลับทันที พอถึงตอนสวดศพคืนสุดท้าย พ่อกับลุงมานพถึงเพิ่งเห็นคนรักของป้าดอกแก้วมา ชายหนุ่มหน้าตาดีมากคนนี้เข้ามากราบศพแล้วก็เดินแบบร่างไร้วิญญาณตรงมาหาปู่ของเรา และแนะนำตัวว่าตัวเขาชื่อว่าโมกเป็นพ่อค้าเรือเร่อยู่แถบนี้ 2-3 วันก็จะมาเทียบเรืออยู่ตรงท่าน้ำบ้านพ่อผู้ใหญ่จ้ะ ปู่ก็ตอบว่ากูรู้แล้วมึงไม่ต้องพิธีรีตองอะไรให้มากมายมีอะไรก็พูดมา แล้วชายชื่อโมกก็ก้มลงกราบที่เท้าปู่ของเรา แล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก พร้อมกับบอกว่าตนเป็นคนผิดเอง เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะตนเอง ทุกคนในงานศพยืนนิ่งและมองไปที่ชายหนุ่มด้วยความสงสัย ปู่ตะคอกเสียงดังมากว่าเรื่องมันเป็นมายังไงมึงบอกกูมาให้หมดเดี๋ยวนี้ ชายชื่อโมกเล่าว่าได้คบหาดูใจกับดอกแก้วมา2 ปีแล้ว แต่ดอกแก้วไม่ยอมให้ตนขึ้นไปกราบพ่อแม่เสียที ตนน้อยใจ คิดว่าดอกแก้วรังเกียจที่ตนจนเป็นเพียงพ่อค้าเรือเร่ไม่เป็นหลักแหล่ง จึงได้หันไปคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ถัดไปอีกคุ้งน้ำ และเกิดได้เสียกันจนผู้ใหญ่ทางฝ่ายหญิงจะจับให้แต่งงานกันพอลูกสาวของเขาเสียหายแต่ตนเองไม่ได้มีความรักใคร่ในหญิงคนนั้นเลย มันเป็นเพียงความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว ในใจตนมีเพียงแค่ดอกแก้วคนเดียวเท่านั้น ด้วยความรู้สึกผิดต่อดอกแก้วตนจึงหนีงานแต่งไปอยู่ที่อื่นสักพัก แต่ไม่คิดว่าหญิงคนนั้นจะมาหาเรื่องดอกแก้วที่ตลาด พอรู้เรื่องตนจึงกลับมาหาดอกแก้วทันที แต่ดอกแก้วไม่ได้รู้เรื่องตนกับหญิงคนนั้น และคิดว่ามันเป็นเพียงความเข้าใจผิด ตนจึงไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดไป หลังจากนั้นด้วยความโมโห ตนจึงกลับไปต่อว่าหญิงสาวคนดังกล่าวและได้มีปากเสียงกันอย่างหนักพร้อมทั้งตนได้ตอบโต้หญิงคนนั้นว่าตนรักเพียงดอกแก้วเท่านั้น จากนั้นเธอก็เข้ามาตบตีตนอย่างบ้าคลั่ง ตนจึงผลักเธอออกไปอย่างแรงแล้วรีบเดินออกมาพร้อมกับยังได้ยินเสียงตะโกนด่าจากหญิงคนนั้นตามหลังมาด้วย ว่ากูเกลียดมัน มันไม่มีทางได้รักกับมึงหรอกคอยดู ตอนนั้นตนไม่ได้คิดว่าเธอคนนั้นจะทำอะไรได้นอกจากเอะอะโวยวายตามประสาผู้หญิง ตอนที่ดอกแก้วป่วยตนก็คิดว่าคงไม่ได้เกี่ยวกัน จนวันที่ได้ยินข่าวว่าดอกแก้วตายเพราะว่าโดนคุณไสย ตนจึงนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ตนกลับไปหาผู้หญิงคนนั้น กะจะถามให้รู้เรื่องว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ปรากฏว่าเมื่อตนไปถึงเธอกลับกลายเป็นเหมือนคนบ้าอาละวาดผู้คนที่เข้าใกล้ตลอดเวลาจนไม่สามารถสื่อสารกันได้ ตนคิดว่าคุณไสยที่ทำไว้คงกลับไปที่ตัวเธอแน่ๆระหว่างทางที่มาตนคิดว่าอยากจะมากราบขอโทษพ่อผู้ใหญ่เรื่องดอกแก้ว และมาขออโหสิกับดอกแก้วเป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างนั้นชายชื่อโมกคนนั้น ก็ยังสะอื้นไห้ตลอดเวลา พอฟังเรื่องราวจบ ปู่ก็ยกเท้าขึ้นถีบยอดอกเขาทันทีพร้อมทั้งไล่ทั้งด่า ว่ามึงนี่เองเป็นต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้ลูกกูตาย มึงไปเลยนะอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีกเด็ดขาดชายชื่อโมกเดินร่ำไห้เหมือนคนไร้วิญญาณไปที่ท่าน้ำแล้วก็ลงเรือหายไปในความมืด พ่อเรากับลุงมานพได้แต่ยืนมองด้วยความโกรธเช่นกัน สมัยนั้นช่วงวันที่สวดศพทุกคนที่บ้านก็นอนกันที่ศาลาวัด พอตอนเช้าตรู่ก็ได้ยินเสียงชาวบ้านมาเรียกปู่แต่เช้า พ่อกับลุงมานพก็เลยตื่นขึ้นมาด้วย ชาวบ้านบอกปู่ว่า มีคนมาผูกคอตายอยู่ที่ศาลาท่าน้ำบ้านแก ปู่กับพ่อก็เลยรีบลงเรือไปดู ปรากฏว่าเป็นชายที่ชื่อโม่คนนั้นนั่นเอง ปู่ได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เวทนาปนสงสาร ได้แต่พูดขึ้นมาเบาๆว่า กูรู้แล้วว่ามึงรักลูกสาวกูจริงๆเรากับน้องได้ฟังถึงกับขนลุกขึ้นมาทันที แล้วก็ถามพ่อว่าศาลาตรงนี้นะหรือ พ่อก็พยักหน้าเบาๆเป็นอันรู้กัน แล้วลุงมานพก็บอกต่อว่า จากนั้นก็มีคนลือไปต่างๆนานา ว่าศาลาตรงนี้น่ะมีผี บางก็ว่าบางคืนก็เห็นผู้ชายตัวขาวๆผอมๆนั่งร้องไห้อยู่ตรงท่าน้ำ บางก็ว่าเห็นผู้ชายมายืนทำตัวโอนเอ็นอยู่บนศาลา แต่พอเข้าไปใกล้ๆกลับกลายเป็นคนแขวนคอตายแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเกินจริงไปหรือเปล่า หรือว่าแต่งเรื่องเอาสนุกปากเฉยๆ แต่คนในบ้านเจอแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือปู่ พอเล่าว่าปู่ฝันเห็นชายที่ชื่อว่าโมกมานั่งกอดเข่าคุดคู้อยู่ที่ศาลา ปู่เลยถามว่าเอ็งมาทำอะไรอีก ชายหนุ่มก็บอกว่าฉันมารอดอกแก้วจ้ะ ในฝันปู่บอกว่าดอกแก้วไม่อยู่แล้วให้กลับไปเถอะ แต่ชายหนุ่มบอกว่ากลับไม่ได้เพราะสัญญากับดอกแก้วไว้ว่าจะรอจนกว่าจะเจอกัน แล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาเสียงดังเหมือนคนใจจะขาดจนปู่สะดุ้งตื่น แล้วก็มาเล่าให้ย่ากับพ่อเราฟังจากนั้นคนทั้งบ้านโดยมีลุงมานพติดสอยห้อยตามไปด้วยเดินทางไปหาหลวงพ่อที่วัดเพื่อปรึกษาหลวงพ่อว่าจะทำอย่างไรดีคนแถวบ้านก็กลัวกันไปหมด จึงสรุปกันได้ว่าจะทำบุญใหญ่ที่บ้าน พอทำบุญที่บ้านเสร็จก่อนที่หลวงพ่อท่านจะกลับท่านก็เดินไปที่บริเวณต้นมะยม แล้วก็กระซิบกับปู่อยู่พักหนึ่งก่อนจะนั่งเรือไป พอปู่เดินมาก็บอกกับพ่อและลุงมานพว่าให้โค่นต้นมะยมทิ้งให้หมด เดี๋ยวข้าจะกลับมา พ่อกับลุงมานพก็ได้แต่ทำตาม จากนั้นปู่ก็กลับมาพร้อมกับต้นไม้สองต้น ตอนนั้นพ่อไม่รู้หรอกว่ามันคือต้นอะไร รู้แต่ว่าดอกมันหอมมากแต่อีกต้นหนึ่งยังไม่มีดอก ปู่กับพ่อและลุงมานพก็ช่วยกันปลูกอยู่ครู่ใหญ่ พอปลูกเสร็จปู่ก็พูดขึ้นมาว่า กูให้มึงได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ ถ้าสมหวังแล้ว มึงก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้อยู่ที่ศาลาอีกล่ะ แล้วกูจะทำบุญไปให้ ตอนนั้นพ่อกับลุงมานพถึงได้รู้ทันทีว่า ต้นไม้ที่ปู่พาปลูกนั้นนั่นคือต้นดอกแก้วกับต้นโมกนั่นเอง เรากับน้องถึงกับร้องโอ้โหขึ้นมาทันที นั่นหมายความว่าต้นไม้สองต้นที่อยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของป้าดอกแก้วกับคนรักที่ชื่อโมกนะสิ ปู่คิดได้ยังไงเนี่ย พ่อบอกว่าที่ชายหนุ่มคนนั้นไม่ไปไหนคงเป็นเพราะนัดกันไว้กับป้าดอกแก้วของหนู หลวงพ่อท่านก็เลยแนะนำว่า ให้ปลูกต้นดอกแก้วไว้ที่ท่าน้ำแทนเพื่อให้เขารับรู้จะได้ไปสู่สุคติ ส่วนปู่จึงคิดแผนสองไว้ว่าถ้าเขาไม่ไปก็ปลูกสองต้นคู่กันไปเลย เขาจะได้อยู่ด้วยกันที่นี่ เราเองก็แอบขำกับแผนสองของปู่เหมือนกัน แต่ก็ว่าไม่ได้นะเพราะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเคยเห็นผีโมกออกมาหลอกหรือมาให้ใครเห็นอีกเลย เรื่องเล่าของเราก็มีเพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะคะขอขอบคุณเรื่องเล่าจากท่านสมาชิกที่ใช้ชื่อว่าเพลินไดอารี่ที่ได้นำมาลงไว้ในเว็บไซต์pantip.com อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ เอาไว้อ้อมและช่องเพลิน channel จะหาเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าสู่กันฟังอีกคลิปนี้อ้อมและช่องเพลิน channel ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ